รถแบบไหนที่คนไทยเสียใจถึงชีวิต นั่นก็คือ เล่มหาย เล่มชำรุดสูญหาย หน้า 18 แจ้งหยุดใช้งานตลอดไป หรือรถที่มีการกลับสี เปลี่ยนเครื่อง รถพวกนี้จะเป็นรถที่เต็นท์บางกลุ่มที่ชอบหลอกลวงลูกค้านั้น ซื้อรถลักษณะพวกนี้มา ซื้อในราคาที่ถูก แล้วเอามาขายแพงๆเอามาขายแพงๆแล้วก็หลอกลูกค้าว่า แล้วก็ขายต่อราคาได้ไฟแนนซ์ก็จัด ซึ่งลูกค้าก็โอเคเนาะลูกค้าก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ก็เชื่อเต็นท์แต่ข้อที่จริงแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดท่านผู้ชม เวลาที่ท่านผู้ชมซื้อมาแล้วปีต่อไปอยากจะขาย พอเอาไปขายนี่แหละ เขาก็จะกดราคาแล้วว่า นี่เล่มหายยกเล่มใหม่ มีรายการหน้า 18 แจ้งหยุดการใช้งานด้วย เคยเปลี่ยนสีเคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ โอ้ แบบนี้ ไม่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาปกติ ต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่า นั่นก็คือเต็นท์กดราคาคุณนั่นเอง ต่ำกว่าเป็นแสน บางคันอาจจะต่ำกว่าหลายแสนนะ ถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยต่ำกว่าหลายแสนเลย